สอบถามน้องเขาหน่อยน้องอะไรนะครับ
จินค่ะ
ครับผมจะมาเจาะ
จับปากกับจมูก
เป็นห่วงนะ
ค่ะ
โอเคทำไมถึงอยากเจาะ
เล่นฟิลเตอร์เห็นแล้วมันงามเลย
โอเคครับผมมาดูกันครับจะออกมาสวยงามไหมน้องเขาเจาะข้างนี้นะครับ ครับปากมาดูกันครับ จะมาเป็นออกมาเป็นยังไง
เอาอะไร
ครับอันนี้เจาะปากนะครับเรียบร้อยไปแล้วครับเนี่ยครับเห็นนะ นี่ครับ เจาะปากเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
เหลือเจาะห่วงจมูกนะครับมาดูต่อครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง เจาะจมูกต่อเลยนะจ๊ะ ใส่เป็นห่วงครับ น้องเขาจัดเต็มเลย ก้มลงนิดนึงจ้ะ ก้มลงข้างล่างนิดนึง เจ็บ ได้อยู่ไหมได้ โอเค โอเคซ้ำตาก่อนนะ ซ้ำตาก่อนโอเค เดี๋ยวพอตัดเอา โอเคเลยสวยเลย แต่ยากตัวนี้นิดนึงมาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ใส่ห่วงจมูกแล้วก็ปาก คนสวยเรา มาสัมภาษณ์น้องเขาหน่อยเป็นไงบ้าง
อ่ะปากไม่ค่อยเจ็บค่ะ
จมูกเจ็บไหม
เจ็บนิดนึงค่ะ
เจ็บนิดนึงนะครับ
น้ำตาไหลนิดนึง
ทนได้อยู่เนาะ
ค่ะ
โอเคสบายสบายครับขอบคุณน้องอะไรนะครับ
จินค่ะ
น้องกินมากๆเลยครับที่วางใจใช้บริการครับโอเคครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอ้ย